มีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ ในวิถีของผู้ให้
ความลับ ที่ใครได้รู้เขาจะไม่ยอมให้เดือนชะบานนี้ผ่านไปอย่างน่าเสียดาย
และจะไม่ยอมให้การร่วมพัฒนาสื่อสีขาวอย่างมีคุณภาพต้องหลุดมือไป
ก้าวสำคัญของ White Channel กำลังเริ่มต้นขึ้น เรากำลังที่จะสร้างอาคารหลังใหม่ที่ได้มาตรฐานของการผลิตสื่อสีขาว และเราจะเริ่มรับบริจาคสำหรับอาคารหลังใหม่หลังนี้อย่างเป็นทางการในเดือนชะอ์บาน
เดือนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันเป็นเดือนที่ผู้คนไม่ค่อยให้ความสนใจกัน ซึ่งอยู่ระหว่างเดือนรอญับกับเดือนรอมฎอนและมันเป็นเดือนที่การงานทั้งหลายจะถูกยกไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์อภิบาลแห่งสากลโลก
วันพฤหัสบดีที่ 28 พฤษภาคมนี้
คือช่วงเวลาพิเศษในการสร้างผลบุญญาริยะห์
คือความหอมหวานในวิถีของผู้ให้
คือช่วงเวลาวัดใจของผู้ศรัทธา
บางความลับมีเฉลย แต่บางความลับ เราจะไม่มีวันได้รู้เลยจนกว่าเราจะได้ลองพฤหัสที่ 28 พฤษภาคมศกนี้ ภารกิจของพวกเรา ภารกิจผู้ศรัทธา สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป